สวัสดีครับ พี่น้อง กับผม Winya พาเที่ยวนะครับเนาะ Winya คนเก่าคนเดิมนั่นแหละพี่น้องเอ้ย บัดนี้สิมารายงานฝนเนาะ ให้เอฟซีเบิ่ง นี่เดือนเมษาเด้อครับเด้อ เดือนเมษาก็ใกล้สิสิ้นเดือนแล้วครับ บอกเอฟซีว่าบ้าน Winya ฝนตกครับ ตกเบิดคืนเมื่อคืนนี่นะครับเนาะ ตกแบบบ่หยุดบ่หย่อนเลยพี่น้อง ตกแบบเอาเป็นเอาตายเนาะ ฝนก็ได้ คือฝนก็แปลกครับพี่น้อง เมษานี่ปกติสิเป็นฤดูร้อนเนาะ สิเป็นฝนฤดูร้อนเนาะ หรือว่าพายุฤดูร้อนจั่งซี้ไหมครับเนาะ แต่นี่มันบ่แม่นนะ เป็นฝนแบบเป็นพายุก็ว่าได้ ตกรินแซะๆ แซะๆ คือหน้าฝนนะครับ เป็นพายุเข้าจั่งซี้แหม Winya ก็มาคิดเบิ่ง โอ้ นะครับ มันก็แปลกนะครับเนาะ อิหยังก็แปรปรวนไปเบิด บ่ว่าฝนฟ้า บ่ว่าฝน บ่ว่าหยังครับ แปรปรวนไปเบิดแล้วตอนนี้เนาะ บ่เป็นฤดูกาลแล้ว แต่กี้หน้าฝนเฮานี่ต้องเอาบุญบั้งไฟแล้วนะพี่น้องเนาะ เดือนพุ้นแล้ว พฤษภา มิถุนาพุ้นแล้ว ฝนจั่งสิตกดีเนาะครับเนาะ ต้องลงไฮ่ลงนาแม่นบ่ อันนี้เมษา เบิ่งดูบรรยากาศ เห็นบ่พี่น้อง บรรยากาศแบบบ้าน Winya เบิ่งเลยครับเด้อ นี่ทางเข้าบ้าน Winya Winya ก็เลยถ่ายให้เบิ่งนะครับเนาะ บรรยากาศฝนก็ขอรายงานให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ ว่าฝนบ้าน Winya ตกแฮงครับ ตกโดนพร้อมนะครับเนาะ ก็เลยมาเก็บบรรยากาศฝนตกๆ ให้เอฟซีเบิ่งนะครับเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็บ่ได้ออกไปไส ทางแถวๆ บ้าน Winya กับข่าวบ่ค่อยดีนะครับ ผู้นั้นเป็นหั้นเป็นนี่อยู่พอปานนี้นะครับ โรคภัยไข้เจ็บนั่นก็ โอ้ หลายครับ ตอนนี้ก็บ่อยากออกไปไสดอกนะครับเนาะ Winya ก็เลยมาเก็บบรรยากาศให้เอฟซีเบิ่งนะครับ เพื่อคิดฮอดกันเนาะ บรรยากาศเห็นบ่ครับ มืดสลัว ขี้ฝ้าไหลย้วยๆ คือหน้าฝนนะครับ คือหน้าฝนเลย เห็นบ่ครับ อันนี้ถนนเส้นนี้ทางบ้าน Winya นี่แหละครับ ทางเข้าบ้าน Winya นี่แหละครับ นะครับ อากาศเป็นจั่งซี้นะครับ บรรยากาศของทางเข้าบ้านนะ แถวบ้าน Winya บ่ซื่อดอก แถวๆ บ้านใกล้ๆ เคียงกันนี่แหละนะครับ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งนะครับ ก็เลยมาแจ้งข่าวเอฟซีนำว่า บ้าน Winya ฝนตกครับ ตกคักแล้ว ตกแฮงพร้อมนะครับเนาะ ตกแฮงนำ ตกแฮงนำ บรรยากาศเบิ่งเด้อครับเด้อ บรรยากาศเห็นบ่ครับ โอ้ย สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เนาะ ก็อยากฮู้ว่าเอฟซีถ้าอยู่ทางอื่นตกบ่น้อนะครับ เอฟซีทางไกล หรือแฟน Winya นี่ที่ติดตาม Winya นี่ ทางอื่นตกบ่ ทาง เพิ่นอยู่ทั้งเอฟซีอยู่ตกบ่ฝนตอนนี้นะครับเนาะ เป็นจั่งใดบรรยากาศหนาวเย็นสบายนะครับเนาะ เข้ากับบรรยากาศที่ว่าเขาบ่ให้ไปเที่ยวไส บ่ไปพบปะกันนะครับ ไปมาหาสู่กันเนาะ ช่วงนี้ก็พอดีเลยบรรยากาศจั่งซี้ก็ผู้อยากนอนก็นอนนะครับ ผู้บ่ไปไสนะครับ ผู้เฮ็ดงานก็เฮ็ดตามหน้าที่นะครับ เพราะว่างานคือเงิน เงินคืองานนะครับ บ่เฮ็ดก็บ่ได้นะครับ ภาระก็มีนะครับ คุมื้อนี้ก็เงินทองหายากนะครับ ว่าเงินทองหายาก เพราะว่าหยัง คนไปมาหาสู่กันบ่ได้เนาะ จั่งเวลาปลูกผักปลูกฟักแฟงนี่ก็มีปัญหาเด้ครับเด้อ การขายส่งขายนี่ก็บ่ดีคือเก่านะครับเนาะ ผู้เขาเจ้ารับซื้อเขาเจ้าก็มีปัญหา เพราะว่าตลาดมันบ่เปิด พี่น้องคิดเบิ่ง ตลาดบ่เปิด บ่มีคนมาซื้อ เฮาปลูกมาแล้วสิขายให้ผู้ใดแม่นบ่พี่น้อง นั่นล่ะ คือกันเนาะ พี่น้องก็ผู้เฮ็ดงานก็ตั้งใจเฮ็ดนะครับเนาะ ตั้งใจเฮ็ดสู้เอานะครับเนาะ สู้เอาครับ เฮาต้องสู้กับงาน เพื่อเอาแลกเงินมาเนาะ แรงงาน เบิ่งฝนตกน้ำท่วมกันนาเพ็งๆ อยู่ เห็นบ่ครับ พี่น้องพุ้นน่ะ เห็นบ่ น้ำท่วมกันนา <laughs> โอ้ น้ำลงห้วยพี่น้อง เรียกว่าน้ำลงห้วย เบิ่งเอาโลดนะครับ เนี่ยแถวบ้าน Winya แหละ ผ่านหน้าบ้าน Winya มานี่นะ ผ่านหมู่บ้าน Winya อยู่นี่แหละครับ เบิ่งบรรยากาศเด้อ แถวบ้าน Winya สิเป็นจั่งซี้แหละครับ บรรยากาศสิเป็นจั่งซี้นะครับเนาะ พี่น้อง เนี่ยทางเข้าบ้าน Winya นี่ครับ ตรงนี้เลยนี่ เห็นบ่ นั่นเห็นป้ายบ่ บ้านหนองผือนี่นะครับ บ้าน Winya นะครับเนาะ ครับ นี่แหละทางเข้าบ้านเลยนี่ครับ นี่ทางเข้าบ้านของ Winya นะครับเนาะ Winya ก็อดคิดฮอดเอฟซีบ่ได้เลย เกิดมารายงาน ขอแจ้งขอรายงานฝนเนาะ ให้เอฟซีทราบแน่นะครับ ว่าฝนตกทางบ้าน Winya เด้อครับเด้อ วันที่ที่ถ่ายคลิปคือวันที่ 28 นะครับ 28 29 28 เมษายนนะครับเนาะ ฝนตกแล้วนะครับเนาะ ฝนตกบักแฮงแล้ว ฝนตกบักแฮงนะครับ ก็เลยอยากให้เอฟซีฮู้นำว่าฝนมันตกแล้วบ้าน Winya และทางบ้านเอฟซีตกบ่นะครับเนาะ ก็แจ้งข่าวในเด้อครับเด้อ ในเดือนเมษาอยู่นะครับ Winya ถ่ายคลิปเด้อพี่น้อง Winya ถ่ายคลิป สมมุติว่าถ่ายวันที่ 28 เนี่ย ก็ไปปล่อย 29 จั่งซี้แหละครับ หรือคือมันสิข้ามเป็นมื้อหนึ่งก็คลิปต่อไปก็สิผลัดกันไปเรื่อยนะครับเนาะ บ่แม่นปล่อยมื้อเดียวเด้อครับเด้อ บางที Winya ไปก็สิถ่ายไปหลายๆ มื้อ หลายๆ ภาพ หลายเรื่องเนาะ เพราะว่าเฮาต้องเฮ็ดนะครับ เฮ็ดไว้จั่งซั้น คันบ่เฮ็ดจั่งซั้นมันก็อาจถ่ายบ่ได้นะครับเนาะ ก็เลยมื้อนี้ Winya ก็ได้เห็นว่าฝนตกบรรยากาศแบบนี้ก็เลย อ้าว โอเคครับ มาฝาก FC นะครับเนาะ ให้ FC เห็นมันบรรยากาศแถวบ้าน Winya นะครับเนาะ แล้วก็คุยกันนำนะครับเนาะ ก็คันห่างหายกันไปหลายมื้อก็สิคิดฮอดกันนะครับเนาะ บ่ได้คอมเมนต์กัน ก็คุยกัน คิดฮอดกันก็โทรคุยกัน แล้วก็เอา เขาเอิ้นว่าหยังอะ คอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์กันมาเนาะ Winya ปล่อยคลิปออกไปก็มี FC คอมเมนต์เข้ามาก็ได้ดีใจนะครับเนาะ ตัว Winya เองก็รู้สึกดีใจและขอบคุณ FC นะครับ หลายๆ นะครับ ที่หลายๆ หม่องหลายๆ บ่อนนั่นล่ะไปเนาะ ที่เป็นกำลังใจ Winya มาตลอดนะครับ มาถ่ายคลิปออกให้เบิ่งกับคอมเมนต์ให้กันเบิ่ง มีกดไลค์กดแชร์นะครับ Winya ก็ดีใจนะที่มี FC ติดตามและให้กำลังใจมาตลอดนะครับเนาะ ครับ Winya ก็บ่มีหยังหลาย ก็อยากให้ FC เห็นบรรยากาศนะครับ แจ้งข่าวให้ FC ทราบ คนเฮากันได้คุยกันได้เบิ่งภาพต่างๆ เคยได้เบิ่ง มันก็อยากติดตามเนาะ กับ FC ก็หลายๆ ท่านนะครับเนาะ ติดตาม Winya มาตลอด ให้กำลังใจ Winya มาตลอด ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับเนาะ ครับ นี่มาทางเข้าบ้าน Winya เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เทคอนกรีตเด้อครับนี่ ถนนคอนกรีตเด้อนี่นะครับ เทคอนกรีตอย่างดีเลยล่ะนะครับ เอา ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง ก็เห็นว่าฝนมันตก ก็เลยขอแจ้งบรรยากาศฝนเนาะ บรรยากาศฝนตกๆ นะครับ เบิดคืน ตกเบิดคืน พี่น้องลองคิดเบิ่ง ฝนก็บ่ว่าตกบักเต็มที่เด้ บักเต็มที่เด้ครับ ตกแบบ คือฝนตกธรรมดาเฮานี่แหละครับ ตกจ่อจ่อธรรมดาเฮานี่แหละ แต่เฮาตกเบิดคืนสอดแจ้งมับเลยตั้งแต่ค่ำเนาะครับเนาะ ครับ ก็ FC ทางใดฝนตกก็แจ้งให้ Winya ทราบแหน่เด้อครับเด้อ นะครับ Winya ก็มีหยังหลายอยากให้ FC ฮู้เรื่องราวนำเนาะ แต่ Winya เฮ็ดหยังอยู่ เฮ็ดหยังอยู่จั่งซี้นะครับเนาะ เอาจั่งซั้นแหละพี่น้อง มันสิยาวเนาะ Winya ก็มีหยังหลาย ขอขอบคุณ ขอบคุณ FC ที่ติดตาม บ่มีหยังหลายก็ขอกำลังใจกันต่อไปนะครับ Winya มีหยังหลายก็ขอขอบคุณ FC ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ ครับ คลิปหน้า Winya จะพา FC ไปเที่ยวไสคอยติดตามนะครับเนาะ คลิปนี้บ่มีหยังหลาย คลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดี มีแฮงทุกคนเด้อครับ ฮอดถนนไปเข้าเขื่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ